อดีตพนักงานเทคนิคอาวุโสจากบริษัทอีคอมเมิร์ซรายใหญ่ของจีน ได้ให้มุมมองเรื่องการโฆษณาชวนเชื่อของพรรคคอมมิวนิสต์จีน หรือ CCP เขาเชื่อว่าการที่อเมริกาและอินเดียคว่ำบาตรแอปจีนเป็นเรื่องที่ถูกต้อง วันนี้เราขอนำเสนอตอนแรกของการสัมภาษณ์วิลเลียมกัว วิลเลียมกัวเคยทำงานเป็นเจ้าหน้าที่เทคนิคอาวุโสของอาลีบาบาเป็นเวลา 2 ปีครึ่ง เขาเชี่ยวชาญธุรกิจเทคโนโลยีอาลีคลาวด์ในต่างประเทศ และถือเป็นผู้เชี่ยวชาญระดับหัวกะทิในอุตสาหกรรมนี้ อย่างไรก็ตามวัฒนธรรมของบริษัทที่มีลักษณะคล้ายกับพรรคคอมมิวนิสต์จีนทำให้เขาต้องลาออกในที่สุด อาลีบาบาเป็นบริษัทเทคโนโลยีข้ามชาติของจีนที่เชี่ยวชาญด้านอีคอมเมิร์ซ ค้าปลีก และอินเทอร์เน็ต กัวบอกว่าในประเทศจีนบริษัทเอกชนรายใหญ่ไม่มีวิธีอื่น นอกจากปฏิบัติตามกรอบกฎหมายปัจจุบันของ CCP เพื่อให้อยู่รอดและเติบโต บริษัทต้องให้ข้อมูลกับ CCP
So, as an enterprise or customer,
ในฐานะบริษัทหรือลูกค้า หากคุณต้องการได้รับส่วนแบ่งการตลาดในประเทศจีน คุณอาจต้องประนีประนอมกับตัวเอง เพราะผมรู้ว่าหลายบริษัทต่างมีนโยบายระดับโลก แต่เมื่อพวกเขามาที่จีน พวกเขาต้องเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย ต้องปรับเปลี่ยนนโยบายระดับโลกให้เข้ากับนโยบายท้องถิ่นของจีน
เขากล่าวว่าเขาเห็นด้วยกับการคว่ำบาตรของอเมริกากับอินเดีย และบอกว่าการแบนซอฟต์แวร์สื่อสังคมออนไลน์ของจีนเป็นสิ่งจำเป็น สำหรับเขาแล้ว การขโมยข้อมูลส่วนบุคคลไม่ใช่ภัยคุกคามที่ใหญ่ที่สุด สิ่งที่แย่ที่สุดก็คือ CCP ใช้เครื่องมือนี้เพื่อควบคุมความคิดของประชาชน และบิดเบือนความจริงทีละเล็กทีละน้อย
我觉得就是要担心。
เรื่องที่ผมกังวลมากที่สุดก็คือเรื่องการโฆษณาชวนเชื่อของ CCP นี่เป็นเรื่องที่แย่ที่สุด
เขาเตือนว่าประชาชนไม่ควรประเมินโฆษณาชวนเชื่อของ CCP ต่ำเกินไป เพราะมันถูกคำนวณมาแล้วและมีประสิทธิภาพ หากใครเสพข้อมูลที่ถูกป้อนมาให้ คนคนนั้นก็จะได้รับผลกระทบจากมัน
正常人就是说，如果你
สำหรับคนทั่วไปถ้าคุณมีความปรารถนาในเสรีภาพ เสรีภาพในการพูด เสรีภาพทางความคิด หากคุณไม่ต้องการให้สมองถูกควบคุม หากคุณไม่ต้องการให้ความทรงจำถูกแก้ไขถูกชักจูง ผมไม่คิดว่าคุณจะรอดจากมันได้
เขามีความสัมพันธ์กับนักเคลื่อนไหวด้านสิทธิมนุษยชนบางคนในจีน และบอกเราว่าจริงๆแล้วพวกเขาเป็นคนธรรมดาที่ต้องทนทุกข์ทรมาน ลูกพวกเขาบางคนได้รับพิษจากวัคซีนที่เป็นอันตราย บางคนสูญเสียบ้านจากการถูกบังคับรื้อถอน
真的是跟在笼子里生活的动物。
มันก็ไม่ต่างอะไรกับสัตว์ที่อยู่ในกรง ตอนนี้เศรษฐกิจจีนแย่มาก บวกกับน้ำท่วม ภัยพิบัติ และไวรัส ทำให้ทุกอย่างยุ่งเหยิง แต่คุณจะเห็นว่ากองกำลังตำรวจและความสามารถในการติดตามกลุ่มเรียกร้องประชาธิปไตยเข้มงวดและมีประสิทธิภาพมากขึ้น
แม้แต่ในปักกิ่ง ซึ่งเป็นเมืองหลวงของจีนก็ไม่มีข้อยกเว้น นักกฎหมายหลายคนถูกจับเมื่อพยายามช่วยดำเนินคดีของคนระดับรากหญ้า